จับตาฝนรอบใหม่จ่อถล่มกันยาวๆตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยตอนบน ตอนบนทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ เน้นภาคใต้ที่จะมีฝนเพิ่มขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายนนี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ และในวันนี้จะมีพื้นที่ไหนกันบ้างค่ะ ที่จะได้รับน้ำฝนและที่ว่าหนักนั้นจะหนักสักแค่ไหนนะคะ มาติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดนะคะ แอดมินก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ หากกดกันแล้วแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ ล่าสุดก็มีการรายงานนะคะ ว่าเกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกแล้วนะคะ แต่เป็นของประเทศเมียนมา ห่างจากประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอนอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะคะ ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะมีความแรงนะคะอยู่ที่ สองจุดแปด นั่นเองค่ะ จุดศูนย์กลางยังคงเป็นประเทศเมียนมาเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนั่นเองค่ะ จึงขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะ ขอให้ระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปเรามาอัปเดตสภาพกันต่อเลยนะคะ จากที่แอดมินได้เกริ่นข้างต้นนั้นว่าจะมีฝนตกหนักตกยาวๆกันไปเลยนะ ตั้งแต่วันที่ สามถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็เป็นการคาดหมายสภาพอากาศอีก เจ็ด วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ว่าในระหว่างวันที่ สามถึงเก้า มิถุนายนนั้นในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกนะคะ มีฝนตกหนักได้ในบางแห่ง ทางตอนบนของประเทศค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังปานกลางนั้นยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนบวกกับร่องมรสุมนะคะ ที่ยังคงพาดผ่านบริเวณไทยตอนบนก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนนั่นเองค่ะสำหรับภาคใต้นะคะ ในช่วงวันที่ สามถึงหก มิถุนายน ภาคใต้นั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งโดยคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนั้นมีกำลังปานกลาง คลื่นจะสูงมาก หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า สอง เมตรค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมนะคะ ทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนั่นเองค่ะ ในส่วนวันที่ เจ็ด นะคะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคใต้นั้นจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะคะ และก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยค่ะ โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากถึง สาม เมตรเลยค่ะ ส่วนอ่าวไทยค่ะจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นก็จะสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมนะคะ บริเวณภาคใต้ทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยนั้นยังคงมีกำลังแรงขึ้นค่ะดังนั้นนะคะ ข้อควรระวังที่สำคัญเลยนะคะสำหรับประชาชนคุณผู้ชมทางภาคใต้นะคะ ต้องระวังอันตรายนะคะ จากฝนที่จะตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมในหลายพื้นที่ที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันหรือว่าน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มตลอดช่วงเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สาม จนถึง เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ ขอให้เฝ้าระวังนะคะส่วนทางใต้นะคะ บริเวณทางใต้ชาวเรือ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ ในทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีที่โล่งแจ้งตลอดช่วงเช่นกันตั้งแต่วันที่ สาม จนถึง เก้า มิถุนายนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการคาดหมายสภาพอากาศอีก เจ็ด วันข้างหน้าที่คาดว่าตั้งแต่วันที่ สาม จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น จะยังคงมีฝนตกต่อเนื่องได้ยาวๆค่ะโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคใต้นั่นเองนะคะ และต่อไปเรามาอัปเดตลักษณะสภาพอากาศนะคะ ของวันนี้ในแต่ละภูมิภาคกันค่ะ ว่าวันนี้จังหวัดไหนจะได้รับน้ำฝนกันบ้าง ภาคเหนือนะคะจะมีฝนตกได้ร้อยละหกสิบของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะบริเวณไหนคะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชรสุโขทัย ตาก แล้วก็พิษณุโลกค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดบึงกาฬนะคะ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทางด้านภาคกลางนะคะ จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ ภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด้านทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา แล้วก็ภูเก็ตนะคะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมานะคะ จะมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ วันนี้จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ความเร็วลมนะคะ ของลมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานสภาพอากาศนะคะ ประจำวันอังคารที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นการรายงานสภาพอากาศล่วงหน้าอีก เจ็ด วันตั้งแต่วันนี้ วันที่ สาม มิถุนายน จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แอดมินก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นติดตามสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อการเดินทางเพื่อการเกษตรค่ะ เป็นแนวทางในการช่วยเหลือคุณผู้ชมนะคะ และขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นดูแลรักษาสุขภาพในช่วงหน้าฝนเช่นนี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ